ก็สวัสดีครับ วันที่สิบเก้าธันวานะครับ ผมพรานแจ็คหมายแตกวันนี้ก็จะพา พี่น้อง มาผึ้งนะครับ เมื่อวานตาผมมาเลี้ยงควายก็แกมาเจอครับ ก็บอกจุดที่เจอมานะครับ ผมก็มาถึงนะครับ เดี๋ยวจะลอง ข้ามคลองไปฝั่งนู้นนะครับ แกบอกว่ามาตามข้างคลองจะอยู่ กอหนามฝั่งซ้ายมือนะครับ แต่ว่าผมเข้ามาอีกฝั่งหนึ่งนะครับ เพราะทาง ฝั่งนู้นค่อนข้าง ไปยากนะครับ ทางไม่ค่อยดีนะครับ ก็เลยมาอีกฝั่งหนึ่งของคลองนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวไปหาดูกันครับ เดี๋ยวไปเดินเลาะหาดูนะครับ จะอยู่ฝั่งนู้นนะครับ เราก็จะข้ามคลองมานะครับ คลองก็ไม่ค่อยมีน้ำนะครับ แกก็บอกว่า ถึงก้อนหนามจะมี ขี้ช้างนะครับ เป็นฝอยๆนะครับ ก็ขี้นานแล้วนะครับ ครับคลองครับ ผมก็เคยมาเอามิ้มกอนี้นะครับ ก็ มาถูกที่นะครับ ก็เลยรู้จุดนะครับ นี่ครับ ขี้ช้างครับ แห้งหมดแล้วครับ กอหนามฝั่งซ้ายมือก็น่าจะเป็นกอนี้นะครับ น่าจะกอนี้แหละครับ เอาไปลุ้นกันครับ ว่าจะมีรังหรือยังนะครับ เจนแกบอกว่าเกาะยันยานนะครับ เจอแล้วครับ เจอแล้วครับ ก็รังไม่ค่อยใหญ่นะครับ ผมว่าน่าจะมีรังแล้วครับ ก็อยู่ต่ำๆครับ ก็ไม่ค่อยใหญ่นะครับ เกาะน่าจะมีรังแล้วครับ เกาะลักษณะนี้นะครับ ครบผมก็เอา ก้านมะพร้าวเหมือนเดิมนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวไปทำครบกันเลยครับ เพื่อจะไม่ เพื่อจะไม่เสียเวลานะครับ โอเคครับ มาทำครบกันนะครับ ใบที่ผมเก็บมาหุ้มก็เป็นใบสาบเสือนะครับ ก็ไม่ได้เอาขากล้องมานะครับ วันนี้ครับ วันนี้ผมก็มาคนเดียวนะครับ พานแซกไปโรงเรียนนะครับ ก็เป็นร้านที่สองนะครับ ที่ผมเอาคนเดียวครับ เครือที่ผมเอามามัดก็เป็น เครือใบยานางนะครับ ก็ประมาณนี้ครับ ใบสาบเสือค่อนข้างแก่แล้วนะครับ มีดอกแล้วนะครับ ประมาณนี้ครับ ไม่ต้องมัดแน่นเกินไปนะครับ เพราะว่า จะติดยากนะครับ จะชอบดับนะครับ ผมก็มือใหม่เหมือนกันนะครับ ก็พอแนะนำได้นิดๆหน่อยๆนะครับ โอเคครับ เสร็จแล้วครับ ถุงก็เพิ่งไปซื้อมาใหม่นะครับ ห้าสิบบาทนะครับ แต่จะเป็นถุงสีขุ่นนะครับ ไม่ใช่สีใสนะครับ สิ่งที่ขาดไม่ได้เลยก็คือหมวกนะครับ ปลอดภัยไว้ก่อนนะครับ หมวกผมก็สั่งมาจากเพจหญิงพลอยนะครับ สองร้อยห้าสิบรวมส่งครับ ผมซื้อมานะครับ ก่อนจะเอาเราก็ ลมควนสักนิดนึงนะครับ อย่าเพิ่งไปปัดแม่ออกเลยนะครับ ตอนที่ผมเอาใหม่ๆครั้งแรกรังแรกในชีวิตผมเลยนะครับ ผมขึ้นไปถึงผมก็ เขี่ยแม่ออกเลยครับ ดุมากครับ วันนั้นพาแซกโดนตอดไปประมาณหกเจ็ดแม่นะครับ ผมโดนไปแม่หนึ่งตรงคอนะครับ พอแนะนำได้นิดๆหน่อยๆครับ จากที่ผมเคยทำมานะครับ ก็ล้มควรสักนิดนึงครับ ก่อนที่เราจะเขี่ยแม่เขาออกนะครับ บางทีแม่เขาก็จะบินออกเองเลยนะครับ โอเคครับ เพื่อไม่ให้เสียเวลาครับ ไปเลยครับ ลืมไฟแช็กครับผม เดี๋ยวให้แฟนเอาไฟแช็กมาให้นะครับ ลืมอะไรไม่ลืมครับ ลืมไฟแช็กครับ จบเลยครับ ลืมไฟแช็กครับ เดี๋ยวให้แฟนผมเอามาให้นะครับ รอแป๊บนึงครับ โอเคครับ ก็ได้ไฟแช็กแล้วครับ ลุยเลยครับ ออกมาเข้าอีกฝั่งหนึ่งนะครับ เพราะว่ารังอยู่ฝั่งนี้นะครับ ก็ตัดน้ำเข้าไปไม่ค่อยลึกนะครับ ใส่หมวกไปแล้วมองกล้องไม่ค่อยเห็นนะครับ ก็ไม่รู้ว่าจะถ่ายได้ชัดหรือเปล่านะครับ ก็เป็นผึ้งแก่นะครับผมก็ ไม่มีตัวอ่อนเลยครับมีนิดเดียวเองครับน้ำหวานก็ไม่มีนะครับ ก็จะปล่อยไว้นะครับไม่เอานะครับรังนี้ครับ ก็แม่ค่อนข้างบินออกเยอะเลยครับ ก็ใครที่เข้ามาดูก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ คลิปนี้ไม่มีผลงานให้ดูเลยนะครับเพราะว่า ลูกอ่อนก็ไม่ค่อยมีนะครับก็ไม่รู้จะเอาไปทำอะไรนะครับ โอเคครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ